สวัสดีครับวัฒน์อีซูซุตัวจริงครับเดี๋ยวผมพาไปรีวิวครับคันนี้ว่าผมจะไปใส่รองเท้ารุ่นไหนให้กับรถคันนี้ครับ ELEGANT 2.2 ตัวใหม่ครับบอกเลยว่าหล่อเท่โดนใจแน่นอนฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับไป let's go โอเควับตอนนี้ทุกคนเรามาถึงที่ร้านโรจนะออโต้ไทยกันแล้วครับเดี๋ยวเราไปดูดิว่าคันนี้ลูกค้าแต่งหล่อแต่งเท่อะไรกันบ้างครับ โอเคครับทุกคน วันนี้ครับเรามาจัดล้อ TE37 SUV นี่เลยครับสีเทากันนะครับต้องบอกก่อนว่าล้อตัวนี้นี่ เป็นล้อกล่องดำงาน Emotion R ครับเป็นล้อ Performing น้ำหนักเบานะนี่โอเคสเปคตัวนี้ชัดเจนเลยครับ ออฟศูนย์นะครับกว้างขนาด 9 นิ้วนี่ครับล้อ Performing น้ำหนักเบาของ Emotion R ลูกค้าขออัปเกรดกันหน่อยนะครับในส่วนของล้อแล้วก็ยางครับนี่วันนี้ลูกค้าเลือกยางไทยนะครับเราก็จัดไปเลยครับ Lenso Phoenix นี่รับประกันแตกตำระเบิดบวม 180 วันครับทุกคนถ้าเกิดว่าใครไปเหยียบตะปูนะครับหรือไปขับแล้วรถยางรั่ว แตกระเบิดฉีกขาดนะครับเปลี่ยนฟรีให้ในช่วง 180 วันเลยนะเปลี่ยนเส้นใหม่ให้เลยนี่คือข้อดีของเจ้ายาง Lenso ตัวนี้โปรโมชั่นโคตรดีครับรับประกันก็โคตรเด็ดเลยครับแล้วก็รัดกับล้อนี่เลยครับ Emotion R สีเทากันเดี๋ยวเราไปดูดีว่าออกมาแล้วหล่อขนาดไหนเจ้า MU-X ELEGANT ครับ แต่งเสร็จกันเป็นที่เรียบร้อยครับนี่เอากลับมาแล้วครับรถ ELEGANT MU-X นี่ครับไปใส่ล้อมานะครับอย่างที่ผมได้บอกไว้ล้อนะครับเป็นตัวสีเทากัน SUV นะครับ TE37 กว้างขนาด 9 นิ้วครับตัวนี้เป็นออฟศูนย์รัดด้วยยาง Lenso นะครับ Phoenix ครับเบอร์ 265 68 ตั้งศูนย์ถ่วงล้อนะครับแล้วก็ใส่ลมไนโตรเจนให้เรียบร้อยสำหรับคันนี้โอ้โหออกไปเนี่ยผมบอกเลยว่าใช้งานได้เลยสำหรับคันนี้นะครับลูกค้าบอกไม่ใส่ฝาครอบเบรกครับแล้วก็ใส่น็อตเดิมแล้วก็ดุมสีดำล้อรับประกันให้1ปี 20,000 โลครับรวมถึงยางด้วยนะครับในส่วนของยางนะครับเลนโซ่เนี่ยรับประกันแตกตามระเบิดบวม180 วันไม่ต้องปะนะครับเปลี่ยนเส้นใหม่ให้เลยอันนี้คือข้อดีของเขานะครับตัวนี้นะครับใส่แม็กอย่างเดียวไม่ได้จัดทรงโอเคนะครับแล้วก็มาดูในส่วนของล้อหลังกันนิดนึงในส่วนของล้อด้านหลังครับก็เป็นล้อขนาดเท่ากันเลยเนาะ SUV นะครับ GE37 สีเทากันนะครับอย่างที่ผมบอกก็งาน Emotion R เป็นล้อ Performing น้ำหนักเบานะครับผมชอบ MU-X ตัวนี้ก็คือในเรื่องของช่วงล่างด้วยนะช่วงล่างคันนี้นะครับเป็นดิสเบรก4ล้อนะครับแล้วก็ช่วงล่างมีระบบไฟลิงก์นะครับกันโคลงกันโยนเนี่ยถึง5ตัวนะครับผมบอกเลยว่าเป็นรุ่นเดียวในประเทศไทยเลยนะที่ให้มาจากโรงงานเยอะสุดๆนะครับ5ตัวเลยนะครับผมบอกเลยว่าขับขี่มั่นใจนะครับช่วงล่างนุ่มนะครับแต่เกาะถนนนะครับให้ feeling ครอบครัวได้อย่างดีเลยครับเวลาขับขี่เนี่ยผมบอกเลยว่า มั่นใจสุดๆครับสำหรับเจ้า MU-X ตัวนี้ รีวิวแต่งหล่อแต่งเท่กันไปเรียบร้อยครับเดี๋ยวผมพาชมสเปคของ MU-X ELEGANT กันบ้างครับในราคา 1,441,000 เนี่ยว่ามันคุ้มค่าขนาดไหนครับเริ่มต้นเลยครับนี่เลยกุญแจรีโมทที่ผมถืออยู่ในมือนะตัวนี้นะครับนอกเหนือจากที่เราจะกดล็อกปลดล็อกประตูรถสามารถเปิดฝาท้ายนะครับที่กุญแจรีโมทได้ด้วยเพียงแค่กดค้างไว้แค่นั้นเองนะครับมาดูในส่วนของด้านหน้ากันบ้างครับว่าได้อะไรบ้างสำหรับตัว1.4 ล้านนะครับนี่เลยเริ่มจากไฟหน้านะครับเป็นไฟ Bi-LED นะครับตัวนี้ให้ความส่องสว่างตอนคืนได้อย่างชัดเจนนะครับพร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับแล้วก็ไฟ daylight นะครับอยู่โคมเดียวกันนะครับเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวปุ๊บไฟ daylight ก็จะดับลงแล้วก็ในส่วนของด้านล่างลงมาก็จะเป็นไฟตัดหมอกเท่ๆแบบนี้เลยมาพร้อมกับนี่เลยครับช่อง Aerodynamic นะครับตัวนี้ลมผ่านได้นะครับข้อดีของมันก็มีลดแรงต้านนะครับแล้วก็ลดอุณหภูมิของยางแล้วก็เบรกด้วย แล้วก็ในส่วนของด้านหน้ายังมีเรื่องของความปลอดภัยมาให้กับทุกคนด้วยนะครับนั่นคือ เซ็นเซอร์ด้านหน้า4จุดนะครับนี่เลยนะครับตรงไฟตัดหมอกแล้วก็ตรงนี้กระจังหน้าอีก2นะครับแล้วก็ตรงนี้อีก1นะครับ เซ็นเซอร์ตัวนี้บอกอะไรได้บ้างบอกถึงระยะนะครับเวลาที่เราจอดชิดกำแพงด้านหน้าหรือว่าต้องการที่จะหักหลบนะครับบิดรถออกนะครับว่าพ้นหรือเปล่านะครับตัวนี้จะมีหน้าจอ MID ขนาด7นิ้วอยู่ด้านหน้านะครับ คอยแสดงผลสถานะนะครับมีขึ้นขีดขึ้นปิดปิดปิดเลยนะครับอยู่ด้านหน้าข้างในนะครับแล้วก็ในส่วนของด้านหลังก็มีเซ็นเซอร์ให้ด้วยเดี๋ยวผมพาไปชมนะครับกระจังหน้าหล่อๆเท่ๆแบบนี้เลยนะสำหรับเจ้าตัว ELEGANT นะครับถ้าเกิดว่าใครชอบนะครับตัวนี้ก็ต้องรีบสั่งจองนะครับเพราะว่าตอนนี้รถก็ใช้เวลารออยู่ประมาณ 2-3 เดือนเลยนะครับถือว่าเป็นรุ่นสุดฮอตสุดฮิตเลยครับออปชั่นยังไม่จบแค่นี้นะเดี๋ยวผมพาไปชมกันต่อครับไป ความสะดวกสบายมาครบครันเลยครับสำหรับ MU-X คันนี้เอากุญแจรีโมทนะครับใส่กระเป๋าไว้นะครับแล้วก็มาแตะที่ประตูนะครับจะเป็นการปิดเปิดประตูรถด้วยระบบสัมผัสนะครับนี่ล็อกปลดล็อกนะครับเพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสแค่นั้นเองแล้วก็จะมีไฟ LED อยู่ที่กระจกด้านข้างแบบนี้นะครับ กระจกด้านข้างนะครับมาพร้อมกับลายสปอร์ตครับเป็นตัวเตือนนะครับเวลารถมาในมุมอับสายตานะครับถ้าลูกค้าลืมล็อกประตูนะครับลูกค้าเดินพ้นรถออกไปประตูปิดรถสนิทนะครับทั้ง 5 บานนะครับรถก็จะล็อกให้เองอัตโนมัติด้วยโอเคในส่วนของมิติด้านข้างนะครับ rack หลังคานะครับตัวนี้มาหล่อๆให้จากโรงงานเลยรวมถึงชักซิมครับตัวที่เขาชอบเรียกกันหูฉลามเนาะตัวคลื่นรับเสาอากาศด้านบนนะครับก็มีมาให้ครบหมดเลยนะครับสำหรับตัวนี้เดี๋ยวพาไปชมด้านหลังกันต่อครับ let's go ไป ในส่วนของไฟท้ายครับดีไซน์มาได้ลงตัวมากๆเลยครับแล้วก็หล่อแล้วก็ให้ความสปอร์ตเร้าใจด้วยมองแต่ไกลเนี่ยรู้เลยว่าเป็นไฟท้ายของ MU-X แน่นอนพอเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวนะครับหรือว่าเรากดฝาท้ายนะครับเปิดไฟฟ้าเนี่ยเจ้าตัวไฟท้ายมันจะนี่ครับกระพริบแบบนี้นี่ครับนี่เลยหล่อมากนะครับสำหรับตัวนี้ฝาท้ายไฟฟ้านะครับนี่ มาพร้อมกับตัวระบบกันหนีบอยู่แล้วเวลาตอนลงนะครับนี่ครับก็ถือว่าเป็นฝาท้ายไฟฟ้าที่ให้ความเร็วในการปิดเปิดเนี่ยดีเลยนะครับนี่นะครับ ปิดเปิดด้วยระบบสัมผัสนะครับ หรือว่าเราจะปิดเปิดด้วยรีโมทก็ได้ โอเคนี่เลยครับมีวิธีการเปิดฝาท้ายอีกวิธีนึงครับที่เขาเรียกว่า Step Sensor ครับเพียงแค่ล็อกประตูให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็เอากุญแจใส่กระเป๋านะครับเดินเข้าหารถแบบนี้ครับ แล้วก็เดินถอยหลัง1 ก้าวครับแค่นี้เองครับฝาท้ายเปิดให้แบบนี้เลย นี่ครับ ถือว่า ให้ความปลอดภัยนะครับกับคนที่ถือของนะครับแล้วใส่รองเท้าส้นสูงนะครับถ้าเกิดว่าเราไปเตะเราอาจจะเสียการทรงตัวได้นะครับรุ่นนี้ก็เลยทำเป็น Step Sensor ครับแค่เดินเข้าถอยออกแค่นั้นเองครับฝาท้ายก็จะเปิดให้โดยอัตโนมัติเลยครับแค่นี้เองนะครับวิธีการใช้ง่ายมาก ในส่วนของด้านท้ายนะครับระบบความปลอดภัยนะครับก็มาพร้อมกับกล้องมองหลังอยู่แล้วนะครับกับหน้าจอขนาด 9 นิ้วนะครับแล้วก็ตัวนี้มีเซ็นเซอร์ด้านท้ายอีก 4 จุดให้ด้วยอยู่ตัวนี้เลย 1 2 3 แล้วก็ 4 ทำงานเหมือนด้านหน้าเลยครับก็จะมีขีดขึ้นนะครับที่หน้าจอ MID นะครับเวลาเราถอยหลังเข้าใกล้กับวัตถุนะครับก็จะมีเสียงเตือนทำงานควบคู่กับกล้องมองหลังครับอันนี้ก็เป็นระบบความปลอดภัยในส่วนของด้านท้ายนะครับตัวนี้ก็การปัดน้ำฝนมาให้พร้อมกับไล่ฝ้ากระจกหลังมีมาให้ครบเลย นี่แล้วก็ด้านบนนะครับสปอยเลอร์นะครับก็ built-in มาแบบสวยๆแบบนี้เลยนี่นะครับมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 ด้วยโอเค มาดูในส่วนของภายในครับ MU-X ELEGANT นะครับสีเบาะสีแผงคอนโซลนะครับแล้วก็ประตูด้านข้างเนี่ยจะเป็นสีน้ำตาลแบบทัฟเฟิลครับตัวนี้นี่ก็ให้อารมณ์แบบหรูหราครับดูดีครับสำหรับตัวนี้แล้วก็ใครที่ชอบภายในแบบไม่มืดนะครับ ให้ความสว่างสว่างนี่เลยครับหลังคานะครับเสา A เสา B ตัวนี้จะเป็นสีแบบเทาอ่อนนะครับให้ความสว่างครับเวลานั่งก็รู้สึกว่าไม่อึดอัดนะครับตัวนี้โอเคเดี๋ยวผมมาไล่ดูในส่วนของแผงประตูข้างนะครับมีมาให้หมดเลยนะตัวนี้พับกระจกด้านข้างนะครับก็ ปรับกระจกหูช้างนะครับซ้ายขวามีมาครบเลยนะครับในส่วนของพวงมาลัยนะครับก็มี Cruise Control นะครับฟังก์ชันที่พวงมาลัยมาครบพวงมาลัยก็เป็นสีดำเดินได้ด้วยสีเทานะครับโอเคตัวนี้ ในส่วนของเบาะนะครับก็จะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับแค่ฝั่งคนขับฝั่งเดียวนะแล้วก็ปรับได้8ทิศทางนะครับเดินหน้าถอยหลังขึ้นลงนะครับยกก้นยกหัวเข่านะครับตัวนี้8ทิศทางเลยนี่แล้วก็เป็นเบาะ Coolmax นะครับตัวนี้ก็ไม่อมความร้อน แล้วก็ทรงเบาะใหญ่นะครับ ทรงแบบ bucket seat เลยนะครับก็ ขับขี่แบบ มุดได้ซิ่งได้ซ่าได้เลยนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้โอเคมาให้ครบเลยสำหรับ MU-X ELEGANT มาเดี๋ยวดูในส่วนของออปชันกันต่อครับ ตัวนี้ครับหน้าจอขนาด 9 นิ้วนะครับ Apple CarPlay Android Auto ได้นะครับเป็นแบบไร้สายใช้งานง่ายมากๆนะครับแล้วก็มาพร้อมกับ Air Auto นะครับอิสระแยกซ้ายขวานะครับแล้วก็ Air ตัวนี้สามารถกรองฝุ่น PM 2.5 นะครับได้ด้วย เบรกมือตั้งแต่ตัวเริ่มต้น Elegant Ultimate แล้วก็ RS นะครับตัวนี้ จะเป็นเบรกมือไฟฟ้าหมดเลยมาพร้อมกับ Auto Brake Hold นะครับเวลารถติดนะครับขับได้สะดวกสบายมากๆผมบอกเลยว่าผู้หญิงก็ขับได้ผู้ชายก็ขับดีเลยนะครับสำหรับตัวนี้เกียร์นะครับออโต้แบบ8 สปีดมีทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้นะครับมีบวกลบเอาไว้ให้ลูกค้าเล่นด้วยมาพร้อมกับฟังก์ชันระบบความปลอดภัยมาครบเลยนะครับมี ตัวกันลื่นนะครับแล้วก็มีตัวช่วยเวลารถลงทางลาดชันนะครับสวิตช์ปิดเปิดเซ็นเซอร์นะครับรวมถึงระบบ auto start stop ด้วยนะครับมีมาให้ครบเลยสำหรับตรงนี้แล้วก็ที่ชาร์จแบตเป็นแบบ Type C นะครับอยู่ตรงนี้เลยนะครับก็ถือว่ามาครบมากแล้วก็ที่ผมชอบเลยก็จะเป็นในส่วนของกระจกมองหลังครับเป็นตัดแสงแบบออโต้ด้วยโอ้นะครับถือว่าให้มาดีมากครับสำหรับรุ่น ELEGANT คุ้มค่ากับ 1,441,000 เดี๋ยวไปดูแถวหลังกันหน่อยนะว่ามันมีอะไรครับไป ในส่วนของห้องโดยสารด้านหลังนะครับผมบอกแล้วกว้างขวางแล้วก็มาพร้อมกับความสะดวกสบายครบครันแน่นอนครับบันไดด้านข้างนะครับทำงานควบคู่กับมือจับตรงนี้เลยนะครับเวลาเด็กหรือผู้ใหญ่นะครับก็สามารถที่จะเหยียบบันไดนะครับแล้วก็จับขึ้นมาได้งี้ได้ง่ายเลยนะครับแล้วก็ขึ้นมาปุ๊บก็มีนี่ โห มือจับอยู่ด้านบนอีกด้วยนะครับ ในส่วนของการนั่งนะครับผมบอกเลยว่าสะดวกสบายมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็น leg room head room นะครับอันนี้บอกเลยว่ากว้างขวางนะครับเบาะ สามารถปรับระดับได้ด้วยนี่ ตามใจชอบเลย แล้วก็มี นี่ครับ ที่วางแขนมาพร้อมกับที่วางแก้วน้ำแบบนี้2จุด โอเคได้ไม่ต้องแย่งกันเนาะแล้วก็มีที่ชาร์จแบตให้อีก2จุดด้วยเป็นแบบ Type C ตัวนี้โอเคมาครบ แอร์นะครับก็เป็นสวิตช์แยกนะครับ นี่สามารถเร่งพัดลมได้3ระดับ ไม่ต้องควบคุมจากด้านหน้าเลยนะตัวนี้ ดีมากๆครบเลย ถือว่าลงตัวเลยครับสำหรับ ผู้โดยสารด้านหลัง โอ้ถือว่าเป็นจุดตำแหน่งที่ดีที่สุดของในรถคันนี้เลยนะผมว่า ไปดูในส่วนของแถว 3 กันหน่อยครับ ในส่วนของแถว 3 นะครับ ผมบอกเลยว่าน้องๆหนูๆนะนั่งสบายแน่นอน เพราะว่าขนาดผมเนี่ยสูง 170 นะครับ ยังนั่งสบายเลย นี่เดี๋ยวผมนั่งให้ดูครับ นี่ หัวเข่ายังไม่ชนเลย ทุกคนแล้วก็เบาะด้านหลังนะ สามารถปรับระดับได้ด้วยนะ พนักพิงด้านหลังอ่ะไม่ธรรมดานะ ถือว่าเป็นรุ่นหนึ่งนะครับที่กว้างที่สุดในคลาส 7 ที่นั่ง PPV เลยก็ว่าได้ ในเรื่องของความอเนกประสงค์นะครับ MU-X ก็ไม่น้อยหน้า เพราะว่าสามารถบรรจุของด้านท้ายเนี่ยได้เยอะมากๆ รวมถึงเบาะด้านหลังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือว่าผู้ใหญ่หรือว่าผู้หญิงนะครับ ก็สามารถพับเบาะลงได้อย่างง่ายดายครับ นี่ครับ เชือกด้านหลังที่แปะอยู่ตรงนี้นะครับ ดึงสลักครับ แล้วก็พับลงไป แค่นี้เองครับ นี่ เห็นไหม พับเรียบเลยครับ เป็นแบบแฟลตเลยครับสำหรับตัวนี้วางของในแนวยาวได้สบายๆเลย ส่วนเวลาที่เราจะยกขึ้นนะครับ ก็ไม่ยากครับ นี่ ดึงได้เลยครับ แล้วก็เอาเชือกตรงนี้ แปะไว้เห็นไหมครับ นี่ครับ ผู้หญิงก็ดึงได้ครับ เด็กก็ดึงได้สบายเลย เห็นไหมครับ นี่ถือว่าเป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆนะครับ รวมถึงนี่ครับ ที่เก็บของสัมภาระ โอเค คุ้มค่าแน่นอนครับสำหรับตัวนี้ MU-X รีวิวเสร็จกันเป็นที่เรียบร้อยครับ ใครชอบหรือว่าไม่ชอบอะไรนะครับ ก็คอมเมนต์มาที่ช่อง YouTube ของเราได้เลยนะครับสำหรับแคมเปญโปรโมชั่นสุดพิเศษนะครับสำหรับ MU-X ELEGANT คันนี้นะครับ โปรโมชั่นดาว 30% ส่ง 4 ปีดอกเบี้ย 0.99 นะครับ มีรถเก่า Isuzu นะครับ ในเดือนมิถุนายนนี้รับส่วนลดเพิ่มทันทีอีก 10,000 บาทนะครับ ใครสนใจนะครับ ก็กดลิงก์ใต้โปรไฟล์นะครับ หรือว่าโทรทักไลน์หาผมได้เลยนะ วัฒน์อีซูซุตัวจริงจัดให้แน่นอนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยแล้วกันครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ วัฒน์อีซูซุตัวจริงครับ บ๊ายบายครับ